Yamaha xmax 300 ผู้จุดชนวน Big Scooter ในไทย แน่นอนว่ารถที่เป็นผู้บุกเบิกรถ Big Scooter ในไทยที่นิยมขนาดนี้ก็หนีไม่พ้น xmax 300 เพราะว่าในปี 2017 นะคะ Yamaha ก็ได้เปิดตัว Yamaha xmax 300 ออกมาอย่างเป็นทางการในไทย เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะคะ ในโลกนั้นก็ได้เป็นที่นิยมในเรื่องของ T-Max 500 ในปี 2001 ที่เป็นตัวเปิดตระกูล Max Series อย่างเป็นทางการ โดยมาพร้อมกับแนวคิด Super Automatic ต่อมาในปี 2013 ค่ะ แม้ว่า xmax จะยังไม่ได้เข้าไทยอย่างเป็นทางการนะ แต่ว่าด้วยความกระแสของ Big Scooter ในไทยเนี่ยกำลังมาแรงมาก T-Max ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหลักของตลาด Big Scooter เลยทีเดียว ซึ่งย่อมก็ส่งผลให้ Yamaha XMAX 400 รุ่นใหม่เครื่องใหญ่กว่าเดิมถูกเปิดตัวมาในยุโรป ก็ได้รับความสนใจไปด้วย และกลับมาที่ปี 2017 ค่ะ ที่ประเทศไทยเราเปิดตัว Yamaha XMAX 300 อย่างเป็นทางการ ซึ่งมีการผสมผสานออกแบบเฉพาะตัวที่นอกจากหน้าตาได้รับแรงบันดาลใจจาก T-Max แล้ว ก็มีการผสมตัวอักษร X เข้าไปด้วยให้เป็นเอกลักษณ์ตามชื่อของมัน นี่แหละค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นว่าตั้งแต่ปีแรกที่เปิดตัวออกมา ก็ทำให้ทุกคนนั้นให้ความสนใจกับ Big Scooter รุ่นนี้เป็นอย่างมากเลย ต้องบอกเลยว่านี่คือผู้จุดกระแสรถแนวนี้เป็นทางการในไทยนั่นเอง ต่อมาในปี 2023 ก็ได้เปิดตัว XMAX 300 โฉมใหม่ที่ได้ทำการปรับเส้นสายรอบคันให้มีความแหลมคมมากยิ่งขึ้น ระบบไฟรอบคันจะกลายเป็น LED ทั้งหมด โคมไฟหน้าก็เห็นเป็นรูปตัวอักษร X ได้อย่างชัดเจน เพราะเพิ่มแถบ DRL เข้ามาเสริมภาพลักษณ์ นอกจากนี้ก็ยังมีจุดที่เป็นไฮไลท์คือจอสีแสดงผลแบบ TFT สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้ แถมยังมีระบบนำทางจาก Garmin ที่แสดงแผนที่เต็มรูปแบบติดตั้งมาให้ด้วยเลย และก็ยังมีจอแสดงผลแบบ LCD ขนาดเล็กติดเสริมมาให้อีกด้วย และล่าสุดในปี 2025 นี้ค่ะ ทางค่ายก็มีการติดตั้งชิวหน้าปรับไฟฟ้า เพิ่มความพรีเมียมและจัดเต็มเข้าไปยิ่งขึ้นเลย ซึ่งสำหรับรายละเอียดประวัติของ Yamaha XMAX 300 นี้ ก่อนจะมาถึงปัจจุบันนั้น มีแรงบันดาลใจจากไหนเริ่มต้นยังไงบ้าง เพื่อนๆสามารถไปรับชมคลิปเต็มได้ที่คลิปก่อนหน้านี้ค่ะ ที่เราได้ลงเอาไว้แล้ว ก่อนจากกันยังไงขอฝากเพื่อนๆติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival นี้กันด้วยนะคะ